นี่ไข่ไก่ นี่เลย เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดเข็มทองของเราไปเลยค่ะนะคะเห็ดเข็มทองของเรานะคะ ต้องเอาอีกอันหนึ่งมาคนดีกว่า <laughs> ทุกคนดูกินแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาเตรียมผักเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีอันนี้กินคนเดียวนะคะนี่เห็นไหม แต่ว่าเราก็เอาหน้าอร่อยเสียดายไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีใบสาระเนถ้าใครมีใบสาระเนก็เอามากินด้วยกันผักกาดขาวนะคะ พี่ต้าจะใส่ผักเยอะๆไปเลยพี่ต้าชอบกินผักนะคะ แต่ว่าจะใส่เส้นซุกี้นิดเดียวนะคะ นี่ก็ ใส่ผักไปเลย แล้วก็จะใส่วุ้นเส้นไปเลยนะคะให้มันแบบว่าให้แบบว่าวุ้นเส้นของเราให้มันคลุกเข้ากับไข่มันจะได้อร่อยนะคะทุกคนผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ โอเคผัดให้หมูสุกๆอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยทุกคนเราก็จะมาที่ พี่ต้าเป็นคนที่ชอบกินผักเยอะมากๆเลยนะก็จะใส่ผักเยอะแล้วก็จะใส่เส้นน้อยนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นผัก ใส่ไปเลยค่ะก็จะมีผักบุ้งแล้วก็ประมาณหนึ่งช้อนนะคะนี่เลยค่ะแค่นี้ก็นัวแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบน้ำตาลก็เติมน้ำตาลได้เลยนะใครชอบใส่น้ำตาลก็เติมน้ำตาลตามชอบเลยนะคะ มันก็จะทำให้เราออก สุกี้แห้งนะคะ ใครแบบว่าอยากจะได้น้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอีกก็ก็เติมใส่ได้เลยนะก็เอาใส่ได้เลยนะคะน้ำจิ้มสุกี้หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมูไม่ได้หมักนะเพราะว่า เออลืม ใส่ผักไปแล้วก็ผัดให้มันเออเข้าที่แป๊บนึงนะคะให้มันสุกแป๊บนึง นี่ค่ะ สุกี้แห้งหมูนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูเนาะ หมูจี นะคะผัด สุกี้แห้งนะคะ ใครแบบว่าอยากจะได้น้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอีกก็ก็เติมใส่ได้เลยนะก็เอาใส่ได้เลยนะคะน้ำจิ้มอันนี้กินคนเดียวนะคะนี่เห็นไหม แต่ว่าเราก็เอาหน้าอร่อยเสียดายไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีใบสาระเนถ้าใครมีใบสาระเนก็เอามากินด้วยกันผัดสุกี้แห้งกันค่ะทุกคนแบบแรกก็เติมน้ำมันไปก่อนนะคะ เติมน้ำมันไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เอากระเทียมลงไปเลยค่ะนะคะกระเทียมที่เรา เติมผักอีกนิดนึง นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เติมไข่ไปเลยค่ะ จะใส่ไข่สักประมาณสองฟองนะคะอ่าสับไว้เมื่อกี้นะคะ นี่เลยค่ะ กระเทียม ต้องผัดให้เข้ากันเลยค่ะ อืม หวานๆเนาะแต่สำหรับพี่ต้าเองก็จะไม่เติมน้ำตาลแล้วเพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้ก็เอ่อหวานอยู่แล้วนะคะก็เลยจะไม่เติมนะคะ นี่ค่ะ นี่ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ โอเคผัดให้หมูสุกๆแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะแล้วก็จะมีผักอันนี้ค่ะขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายค่ะก็จะได้ติดแบบว่า อ่าวุ้นเส้นด้วยนะคะกินก็จะอร่อยนิดนึงเนาะนะทุกคนเนาะนี่เห็นไหมหลังจากนั้นนะทุกคนเราก็ ใส่อันนี้ค่ะ เออน้ำจิ้มสุกี้แห้งนะคะก็ผัดสุกี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคน สุกี้แห้งหมูนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูเนาะ หมูจี ผัดผัดหวานๆเนาะแต่สำหรับพี่ต้าเองก็จะไม่เติมน้ำตาลแล้วเพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้ก็เอ่อหวานอยู่แล้วนะคะก็เลยจะไม่เติมนะคะ นี่ค่ะ นี่พอค่ะเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มานี่เลยค่ะ อ่าใครมีรสดีก็ใส่นะสำหรับกีตาร์ก็จะใส่เป็นผงเห็ดเนาะผงเห็ดค่ะอันนี้นะผงเห็ดใส่อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยทุกคนเราก็จะมาเติมนะคะ จะมาเติม น้ำปลานิดนึงนะคะเติมน้ำปลานิดนึงแล้วก็เติมอ่า ผงปรุงอ่าซอสปรุงรสนะคะนิดนึงพอ สุกี้แห้งนะคะ ใครแบบว่าอยากจะได้น้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอีกก็ก็เติมใส่ได้เลยนะก็เอาใส่ได้เลยนะคะน้ำจิ้ม สุกี้แห้งหมูนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูเนาะ หมูจี ผัดที่ กีต้าเป็นคนที่ชอบกินผักเยอะมากๆเลยนะก็จะใส่ผักเยอะแล้วก็จะใส่เส้นน้อยนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นผัก ใส่ไปเลยค่ะก็จะมีผักบุ้งแล้วก็ผัก นี่ไข่ไก่ นี่เลย พอค่ะเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มานี่เลยค่ะ อ่าใครมีรสดีก็ใส่นะสำหรับกีตาร์ก็จะใส่เป็นผงเห็ดเนาะผงเห็ดค่ะอันนี้นะผงเห็ดใส่สุกี้นะคะ ใส่น้ำจิ้มสุกี้ไปเลยนะคะ อู้เยอะเกินโอเคไม่เป็นไร โอเคนะแค่นี้นะคะทุกคนใส่น้ำจิ้มสุกี้ไปเลยผัดสุกี้แห้งกันค่ะทุกคนแบบแรกก็เติมน้ำมันไปก่อนนะคะโอเค เติมน้ำมันไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เอากระเทียมลงไปเลยค่ะนะคะ กระเทียมที่เราก็จะได้ติดแบบว่า อ่าวุ้นเส้นด้วยนะคะกินก็จะอร่อยนิดนึงเนาะนะทุกคนเนาะนี่เห็นไหมหลังจากนั้นนะทุกคนเราก็ ใส่อันนี้ค่ะ เออน้ำจิ้มสุกี้แห้งนะคะก็ผัดสุกี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกกี้แห้งนะคะก็ผัดสุกี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่วุ้นเส้นไปเลยนะคะให้มันแบบว่าให้แบบว่าวุ้นเส้นของเราให้มันคลุกเข้ากับไข่มันจะได้อร่อยนะคะทุกคน ใส่ผักไปแล้วก็ผัดให้มันเออเข้าที่แป๊บนึงนะคะให้มันสุกแป๊บนึง นี่ค่ะ พอค่ะเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มานี่เลยค่ะ อ่าใครมีรสดีก็ใส่นะสำหรับกีตาร์ก็จะใส่เป็นผงเห็ดเนาะผงเห็ดค่ะอันนี้นะผงเห็ดใส่นี่ นะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไข่ของเราคน แล้วก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะแล้วก็นี่จะใส่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่หมูสับไปด้วยรู้สึกแบบหมูมันน้อยเกินไป อันนี้กินคนเดียวนะคะนี่เห็นไหม แต่ว่าเราก็อันน่าอร่อยเสียดายไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีใบสาระเนถ้าใครมีใบสาระเนก็เอามากินด้วยกันแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะแล้วก็จะมีผักอันนี้ค่ะขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายค่ะ ใส่โปรตีนเยอะๆนี่ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ นะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไข่ของเราคน แล้วก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะแล้วก็นี่จะใส่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่หมูสับไปด้วยรู้สึกแบบหมูมันน้อยเกินไป ใส่โปรตีนเยอะๆนี่ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ นะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไข่ของเราแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะแล้วก็จะมีผักอันนี้ค่ะขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายค่ะผักกาดขาวนะคะ พี่ต้าจะใส่ผักเยอะๆไปเลยพี่ต้าชอบกินผักนะคะ แต่ว่าจะใส่เส้นซุกี้นิดเดียวนะคะ นี่ก็ ใส่ผักไปเลย สุกี้แห้งนะคะ ใครแบบว่าอยากจะได้น้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอีกก็ก็เติมใส่ได้เลยนะก็เอาใส่ได้เลยนะคะน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยทุกคนเราก็จะมา นี่ไข่ไก่ นี่เลย ไปคน แล้วก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะแล้วก็นี่จะใส่ไข่ด้วยนะคะ เราก็จะใส่หมูสับไปด้วยรู้สึกแบบหมูมันน้อยเกินไป เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดเข็มทองของเราไปเลยค่ะนะคะเห็ดเข็มทองของเรานะคะ ต้องเอาอีกอันหนึ่งมาคนดีกว่า <laughs> ทุกคนดูกินเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดเข็มทองของเราไปเลยค่ะนะคะเห็ดเข็มทองของเรานะคะ ต้องเอาอีกอันหนึ่งมาคนดีกว่า <laughs> ทุกคนดูกินประมาณหนึ่งช้อนนะคะนี่เลยค่ะแค่นี้ก็นัวแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบน้ำตาลก็เติมน้ำตาลได้เลยนะใครชอบใส่น้ำตาลก็เติมน้ำตาลตามชอบเลยนะคะ มันก็จะทำให้เราผัดสุกี้แห้งกันค่ะทุกคนแบบแรกก็เติมน้ำมันไปก่อนนะคะ เติมน้ำมันไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เอากระเทียมลงไปเลยค่ะนะคะ กระเทียมที่เราปั่นเป็นเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน นี่ เติมผักของเราลงไปเลยค่ะผักกาดขาวนะคะ พี่ต้าจะใส่ผักเยอะๆไปเลยพี่ต้าชอบกินผักนะคะ แต่ว่าจะใส่เส้นซุกี้นิดเดียวนะคะ นี่ก็ ใส่ผักไปเลยแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะแล้วก็จะมีผักอันนี้ค่ะขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายค่ะ นี่ไข่ไก่ นี่เลย อันเป็นเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน นี่ เติมผักของเราลงไปเลยค่ะแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะแล้วก็จะมีผักอันนี้ค่ะขึ้นช่ายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายค่ะแบบนี้แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาเตรียมผักเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีอันเป็นเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน นี่ เติมผักของเราลงไปเลยค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยทุกคนเราก็จะมาแบบนี้แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาเตรียมผักเลยค่ะ ผักของเราก็จะก็จะได้ติดแบบว่า อ่าวุ้นเส้นด้วยนะคะกินก็จะอร่อยนิดนึงเนาะทุกคนเนาะนี่เห็นไหมหลังจากนั้นนะทุกคนเราก็ ใส่อันนี้ค่ะ เออน้ำจิ้มทุกคน แล้วก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะแล้วก็นี่จะใส่ไข่ด้วยนะคะ เราก็จะใส่หมูสับไปด้วยรู้สึกแบบหมูมันน้อยเกินไป อันนี้กินคนเดียวนะคะนี่เห็นไหม แต่ว่าเราก็เอาน่าอร่อยเสียดายไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีใบสาระเนถ้าใครมีใบสาระเนก็เอามากินด้วยกันอันเป็นเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน นี่ เติม